สวัสดีครับผมชื่อพีครับเป็นเอ่อแผนกบุคคลของที่นี่นะครับเดี๋ยวเชิญคุณแนะนำตัวเองครับ
สวัสดีครับ ครับผม อืม <laughs> กับผมชื่อนายสมชาย
แนะนำตัวสบายๆเลยครับไม่ต้องเกรงนะฮะเป็นกันเองได้เลยครับ
กับผมชื่อนายสมชายวงช่วยครับ ครับผม ชื่อเล่นชื่อแนมครับ
ครับผมงั้นขออนุญาตเรียกคุณแนมนะครับแล้วคุณแนมเคยทำงานอะไรมาบ้างครับ
เอ่อผมเคยทำงานเป็นพนักงานกุ๊กครับ เมื่อก่อนเนี่ยผมอยู่เป็นกุ๊กได้ประมาณ สองสาม ปีครับ ผมเริ่มเรียนรู้จากที่ผมเข้าไปเป็นกุ๊กนะครับ คือผมไม่มีวิชาเลยครับ ตรงนี้ทำในด้านอาหารไม่เป็นเลยครับอาหารไม่เป็นเลยครับอาหารไม่เป็นเลยครับ
เอ้าแล้วไหนบอกเราเป็นกุ๊กแล้วทำไมทำอาหารไม่เป็นล่ะครับผมเริ่มงงกับคุณแนมแล้วนะฮะ
คือผมเข้าไปใช่ปะ ผมเข้าไปแล้วผมไปเรียนรู้จากคนนู้นทีคนนั้นทีผมก็ได้วิชามาตอนนี้ผมก็ทำเป็นแล้วครับกุ๊ก
โอเคแสดงว่าคุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเรียนรู้เร็วนะครับแล้วก็ชอบการเรียนรู้นะฮะ
อ้าวแล้วทำไมคุณมาสมัครพนักงานต้อนรับอ่ะทำไมไม่ไปสมัครกุ๊กอ่ะ
เออคุณแนม คุณแนมใช่ไหมคุณแนมครับ คำถามนั้นผมต้องเป็นคนถามคุณนะ
ไอ้ซึ่งเจเว้ย
โอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลางั้นผมจะถามคุณว่าแล้วทำไมคุณถึงมาสมัครงานในด้านนี้ล่ะครับ
ในด้านกุ๊กในด้านกุ๊กนะครับ คือผมก็ชอบนะครับ ผมก็ชอบมากเลยในด้านทำอาหาร และทีเนี้ยพอผมเริ่มทำอาหารเป็นนะครับ ผมก็อยากจะย้ายมาในด้านเรื่องบริการครับ
อย่าทำร้ายตัวเองครับ เออแล้วได้ข่าวว่าตอนคุณอยู่โรงแรมเก่าของคุณเนี่ยนะฮะคุณไป เอ่อทำแกงในครัวนะฮะแล้วคุณเอากะทิบูดมาใช้เนี่ย จริงไหมฮะ
กูไม่ได้แกล้ง
อ๋อยังไม่ถึงคิวคุณครับเดี๋ยวให้คุณแนมพูดก่อนนะฮะ คุณคุณคุณรอก่อนนะฮะ
ว่าอย่าลังเอา ก็เอากันเอากันนะน้องพี่อ่ะอย่าลังกากันเอา ว่า
มึงจำไม่ได้เหรออีดอก